แล้วก็มีคุณแม่ถามว่าควรใส่ตัวอ่อน 1 ตัวหรือ 2 ตัวดีคะเพื่อเพิ่มโอกาสท้องนะ ควรใส่ตัวอ่อน 1 หรือ 2 ตัวดีเพื่อเพิ่มโอกาสนะคำตอบก็คือตัวอ่อนที่แม่มีเป็นตัวอ่อนคัดโครโมโซมหรือไม่ เป็นคำตอบที่เป็นคำถาม แม่มีตัวอ่อนกี่ตัว นะคะ แม่อายุเท่าไหร่ แม่รับได้ไหมถ้าจะมีลูกแฝดน่าเป็นคำถามที่ครูก้อยถามก่อนที่จะให้แม่ได้คำตอบจากครูก้อยนะคะ ถ้าเรามีตัวอ่อนที่คัดโครโมโซมผ่าน แล้วเราไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกแฝดไม่แนะนำให้ใส่ 2 ตัว เพราะว่าการที่มันคัดโครโมโซมผ่านเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยสูงถึง 75% แล้ว อีก 25% อยู่ที่การเตรียมผนังมดลูกการดูแลตัวเองหลังใส่ตัวอ่อนที่ดีการที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นในระหว่างการใส่ตัวอ่อนนั่นคือ 25% 75% น่ะมันติดตั้งแต่แม่มีตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านนั้น 75% ติดแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวอ่อนที่ไม่ได้คัดโครโมโซมการใส่ตัวอ่อน 2 ตัวก็เป็นการเพิ่มโอกาส เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า 2 ตัวนั้นตัวไหนจะมีโครโมโซมที่ปกติ บางทีอาจจะปกติ 1 ตัวไม่ปกติ 1 ตัวเขาก็จะได้ติด 1 คน ถ้าไม่ปกติหมดเลยก็ไม่ติดเลยทั้ง 2 ตัว แล้วก็จะต้องมาพิจารณาว่าการที่เราใส่ตัวอ่อน 2 ตัวที่ไม่ได้คัดโครโมโซมนั้นนะแม่อายุเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าแม่อายุเยอะเกิน 35 นะ 38 39 40 แล้วไม่ได้คัดโครโมโซม มันมักจะไม่ผ่านหรอกค่ะ โครโมโซมมักจะไม่ค่อยผ่านถ้าอายุ 40 บวกก็แนะนำว่าใส่ 2 ตัวได้ ถ้าไม่ได้คัดโครโมโซม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยปกติ แล้วก็ใส่เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาส แต่ประเด็นคือถ้าติด 2 ตัว รับได้ไหมเลี้ยงลูกแฝดแค่นั้นเองนะ ที่เขาไม่กล้าใส่กัน 2 ตัว 2 ตัวเนี่ยกลัวจะได้ลูกแฝดแค่นั้นเอง แต่ถ้าแม่มองว่าลูกแฝดเนี่ยไม่กลัว กลัวไม่ได้จัดไปเลยใส่ 2 ตัวนะจ๊ะ